เบิดแล้ว
มันเป็นเบอร์เบอร์เบิดแล้วไปหาซื้อใส่ก็บ่ได้จังซี่
ไปหาจุดไทยก็ได้
เขาจับไปเบิดแล้ว
แต่ แต่ณช่วงที่ก่อนจะเดินทางมาฮอดณเวลาวินาทีนี้เนี่ยคือ มึงเนี่ยก็คือที่ผ่านมายังอาทิตย์ละโตอยู่แม่นบ่
จ้า
แต่มาอยู่นี่ขันมึงได้โอกาสตอนนี้มึงบ่รู้ได้ว่าไอ้ใช้โอกาสมึงว่าให้โอกาสกันในโอกาสนี่มึงต้อง
จ้า
จังสี่เลยเด้
จ้า
หักดิบเลยเด้
จ้าจ้า
มาส่งจักสิเป็นฮะ
สิเศร้า ก็สิเศร้าเบิดทุกอย่างล่ะจ้าน้องลองหมดทุกอย่างแล้วมันก็บ่มีหยังดีขึ้น
อืม ล่องคักหรือบ่ที่นี่
ลองคักหมดทุกอย่างแล้วก็บ่มีหยังดีขึ้นแม่นจ้ะ
ไปคักเลยเป็นบ่ ไปสุดหรือบ่
สุดคักแล้ว
มึงไปสุดหรือบ่ที่นี่
สุดจนว่าตันจ้ะ
ตันแล้วเป็นว่าเจ้าคือทอดกู
ค่ะ
พี่น้องครับ ไม่ทราบว่าหลายๆคนจะจำผู้หญิงคนนี้ได้หรือไม่ เขาคือหนึ่งที่เคยได้รับโอกาสเคยได้ชีวิตใหม่จากผมชื่อจอนนี่คนนี้ จากผู้หญิงที่ลงเหว และ ติดยาหนัก จนผ่านกระบวนการบำบัดรักษาทุกรูปแบบของกระทรวงของประเทศนี้มาทุกรูปแบบ ไม่ทำให้เธอหายได้ วันหนึ่งแม่เธอบังคับมาหลอกมาว่าจะพาไปทำบุญ แต่พามาถึงอุบลราชธานี พบกันกับผมครั้งแรกที่ร้านจอนนี่แซบ ในวินาทีอารมณ์ที่คนเป็นแม่ซึ่งมีความรักต่อลูก อยากให้ลูกได้รับการบำบัดรักษา แต่ใจเธอตอนนั้นไม่เอา สุดท้าย แม่พามาถึงตรงทุ่งนาอีก ได้รับโอกาสจากผม ผมใช้เวลาหนึ่งเดือนบำบัดเธอด้วยกำลังใจธรรมชาติให้ความรักความอบอุ่นความเมตตาให้เธอเป็นนางเอก เอ็ม วี พาเธอไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ จน เธอ ใจเธอออกจากยาเสพติด จนวันหนึ่ง ผมพาเธอไปทำงานร้านจอนนี่แซบพนักงานต้อนรับพนักงานเสิร์ฟ มีกำลังใจ เอฟ ซี จะมากมายจากทั้งประเทศเวลามาเที่ยวมาทานข้าวที่ร้านผม ให้กำลังใจเธอมากมาย พอมาถึงวันหนึ่ง เธอไปจากผมโดยที่ไปเพราะยาเสพติดแล้วมีคนมารับไป หลังจากนั้นก็ทราบข่าวว่าชีวิตยิ่งดิ่งลงเหวลงเหวเรื่อยๆแม่พากลับมาอีกรอบแต่รอบนั้นใจเธอไม่อยู่ที่อุบลใจเธอยังอยู่กับสิ่งที่เธอต้องการเธอกลับไปที่อุดรธานี วันนี้กลับมาพร้อมกับยาย
จ้า
เอาง่ายๆนะตอนนี้นะ
จ้า
ไอ้กำลังมึนกับมึงเรื่องเล่าของชีวิตมึงตอนนี้ แต่ณเวลานี้คือมึงเหมือนจะมาขอโอกาสอีกรอบป่ะ
จ้า
ฮะ
จ้าอยากมาทำงานอยากมาอยู่นำ
อ่าอยากมาทำงานอยากมาอยู่น้ำอาย
อยากออกจากวัฒนจักรนั่นมันก็คือเก่า
เหมือน